เฮ้ยทำอะไรกันวะ ย่า
พี่แจ๊คสวัสดีครับ
พี่แจ๊คสวัสดีครับพี่
พี่แจ๊คสวัสดี
ครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เป้สวัสดีครับ
สวัสดีครับโปโล
แกงกับก้า
เฮ้ย โปโลมึงไปแทงกูดิ
อ๋อวันนี้ช่วงใหม่พี่ไม่ว่าง
พี่แจ๊คพี่เดี๋ยวจะลงคุยเรื่องแก๊งนะพี่
พี่จูนดูหัวพี่
พี่แจ๊คเดี๋ยวลงคุยเรื่องแก๊งนะครับพี่
เฮ้ยร้านเพชรมา
พี่แจ๊ค เขาเดินไปไหนไว้เปียกมาคุยกับเขาดิ
เดี๋ยวเรื่องคุยกันด้วย
เรื่องคุยแก๊งอ่ะอี เหี้ยโคตรโหดอ่ะโหเขาจะไหวอ่ะ คืออะไรกูไม่มีเลือดไอ้เหี้ยเปียก
ไม่ผมถือเฉย
ส่งอะไรครับโอ๊ยโอ๊ย เปียกมึงแอคแล้วว่าถือให้ปลาฉลามมาขยะ
วันนี้ขออนุญาตเชียร์ตักเลียวแข่งชิว
สวย
3 ทุ่ม
แข่งประมาณ3 ทุ่มครับพี่
เดี๋ยวพี่เชียร์คอเกตด้วยเดี๋ยวเอาให้อาเธอร์หน่อยสปอนเซอร์
โอ้โหสวยที่หวัดเจี๊ยบ
อะไรนะพี่แจ๊คพี่
เจี๊ยบเป็นขาว
เดี๋ยวนี่เดี๋ยวจะคุยแก๊งเลย
ครับผม
เอาแค่นี้ก็ได้
ครับผม
พี่คือพูดเลยพี่
อะไรบอสก็คือ
เดี๋ยวเราป้ามาพี่ป้าทักมา
เอาดีๆใช่เหรอ
เดี๋ยวเราป้ามาพี่เราป้ามา
เอาเอาดี
ครับป้า อยู่หลังกระดาษครับป้าหลังกระดาษกลางครับ
นั่นแน่เนื้อเหนือนะแม่เหมือนมันจะทำไมจ๊ะ
คืออะไร
เอ็งแบบยืนตัวโคตรใหญ่อะเราตัวโคตรขับ
บอสครับแล้วผมมีอะไร อีกอย่างหนึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาดีๆตีอีกทีครับ
เดี๋ยว
เอาดีพี่เอาดี
17 ทีบอส
เนี่ย
งั้นผมไม่เล่นละ
17 ทีเหรอ
ออกละเจอกัน
ใช่ครับ
เก่งมาก
ออกแล้วออกแล้วอย่าคุยคนอื่นตีเฮียน้อยๆหมดไอ้เฮียคุย
พี่แจ๊คสวัสดีครับ
กูอยากมีอ่ะเหมือนกูอยากมีกับพวกแบบทีมงานอ่ะเอาง่ายๆกูอยากมีอ่ะ
ใจเพื่อนยักษ์ใจเพื่อนผู้ชาย
มีแบบมีใครอยากมีกับกูปะ แบบมีเป็นเพื่อนกูอ่ะเอาง่ายๆไปด้วยกันอ่ะ
พี่แจ๊คไม่เอาพี่
ใจนะพี่
ใช่พี่ผมอยากมีอยู่ครับ
เดี๋ยวมึงช่วยห้ามเลยไปอ่ะ
โหตัวนี้กินซูชิ5 บาทไว้ก่อนเลยห้ามไม่ได้หรอก
โอ้โห
อะไร
โดดน้ำมาโดดน้ำ
อะไรผมไม่ได้กินซูชิเลยผมกินโอมากาเสะ
ดีรวยจัง
แจ็คเมื่อวานผมตีไป10 ทียังงอมจัดเลยเมื่อวาน
ได้ข่าวว่าไอ้เปียกผ่านของสวัสดีครับน้องได้ข่าวว่าไอ้เปียกผ่านของแก๊งหมดตู้เลยเนี่ยใช่ปะโหเปียกไว้ก่อนเลยน้อง
เปียกเจสสองคนพอ
ตอนนี้คริปโตเหลือ3 อัน
โอ้ของกูให้ไป140 บาทเอาง่ายๆเปียก
ใช่
หมดอ่ะยังหมดอ่ะมึงคิดดูดิโหเปียกโหเปียก
ไม่มันมีของคนอื่นด้วยแบบ5 อัน 10 อันใช่ไหมพี่เป็ด
อะไรนะครับ
มันมีของคนอื่นด้วยนะครับใช่ไหม
อะไรที่เป็นการดูดของ
เขาวงเล็บเปียกเยอะสุด
เอางี้เดี๋ยวพี่แก้ให้หน้าให้วันนี้งานร้านเพชรโอเคป่ะน้อง
สวยสวยสวย
แต่เองก็ไม่ค่อยมานี่เดี๋ยวนี้ ได้เวลา
ใครไม่เข้ามานะ
ไอดอป3 โมงตี 1อะไรก็หนีแล้วฮะ
ฮะไม่มีแล้วพี่3 โมงมาตลอดตี 1ก็มานะ
เฮียเจจี้อะไปไหนเจจี้อะเด้อเจจี้
พี่เจทีมาบอกว่าวันนี้มาช้าหน่อยติดธุระพี่
โอ้ติดกกอีกเนาะ โอ้ไอเปียก
แกออกติดธุระ
เวลามีแฟนอย่าเป็นอย่างนี้นะโอเคปะ
วันนี้มาดึกหน่อยนะติดธุระวันนี้มาดึกหน่อยนะติดธุระ
น้องแบมอ่ะน้องแบมอ่ะน้องแบม
ไอ้อะไรผมไม่ได้คุยกับเขาแล้วอะไรเนี่ย
โอ้ ทำไมแฟนใหม่ถึงเหรอวะพูดถึงไม่ได้เหรอแฟนใหม่ถึงเหรอ
ไม่มีพี่ผมไม่ได้คุยเขามีแฟนใหม่แล้วพี่ มันจี้ใจดำผมไม่อยากอันนี้เฮ้ย เอาง่าย
แจ็คกี้ก้าว
รักแท้แพ้สภาจบ
โห ไม่เขาหล่อ
แพ้สาว
เขาหล่อหรือเปล่าเขารวยหรือเปล่า
เขามี3,000ผมมี1,000ไงผมเลยสารพันกับเขาไม่ได้ไง
ค่อยๆพูดก็ได้น้องทีหลังโหรีบพูดเกินโห
โอ้
ไว้ก่อนเลย
เขามี3,000เขามี3,000 3,000เซอะไรนะเขามี3,000เซอะไรนะน้อง
เขามี3,000 3พาสภา
ไม่ผมบอกว่าเขามี3,000ผมมี1,000เลยสารพันกับเขาไม่ได้ ฟังอยู่ปะเนี่ย
เปียกจะเบ่งกล้ามเปียกจะเบ่งกล้ามพี่ขอ
โอ้
เปียก
เปียกใจเย็นเพื่อนใจเย็น
เอาง่ายเปียกหล่อรวยรัวเหี้ยเวลาด่าก็รัวโหใครจะไหวอะ
เปียกด่าชัวร์ดิ
สามประการแก๊งเฮี้ยนี่นะครับหนึ่งคืออะไรเปียกเอาดิ
กูจะบอกให้นะสามประการแก๊งเฮี้ยนี่กากระจอกไอ้เฮี้ยทุเรศทุเรศ
โอ้
เด็กเหี้ยด่าก็เป็นด่าไม่สู้ทุกคนเลยต่อยมองไว้เหี้ยลูกเด็กไม่ค่อยแต่ว่าสีดงสีดำเหี้ยอะไรต่อสีมาแต่แหวะครับก็รู้ว่าตัวเตี้ยทำความไอ้เด็กเหี้ยหูกินเลยว่าใครจะมัวคุยเด็กต่อด้วยควายแล้วแต่หมอไม่คุยเด็กต่อบ้านไอ้ดิโก้ว่าจ้าเขาจะมัวเด็กต่อด้วยควายมาวงอะไรเหี้ยไปต่อตามความของเขาหนึ่งแล้วก็เด็กต่อเหี้ยตัวชีวิตเขาแล้วก็เราคุยเด็กต่อแล้วก็แล้วเป็นคนเด็กต่อแล้วว่าแต่ละแต่ละแต่ละเกี่ยวด่า
โปโลพี่อยู่
เด็กต่อแล้วก็เด็กแล้วก็คุยอุลามก็ปะคุยด่า
ก็รัว
เอางี้เปียกสมมติว่าถ้าเราต้องหนึ่งหนึ่งเดิมพันเนี่ยมึงจะเลือกใคร
ไอ้นะ1-1 เดิมพันเหรอ
ถ้าวันมี1-1เนี่ยมึงจะเลือกใครถ้าใครโหดโหดพอๆมึงมึงว่า
หมายถึงคนในแก๊งเหรอ
หมายถึงแบบใครก็ได้อะ
ก็ผมวัดได้หมดอ่ะผมไม่ได้กลัว
โหดไป โอ้ใครจะไหวอ่ะ
หรือพี่กับผมก็ได้นะ
โอ้เปียกเล่นกากไว้ก่อนเลย
ไอเดียนะพี่
คุณกระต่ายครับ
อะไร
รักนะครับจุ๊บ
อันนี้คืออะไรไอโปโล
เฮ้ยหลวครับไม่จมครับให้เปิดอะไม่จมให้ก่อนเลย
โอ้โห
ไม่จมให้ก่อนเลย
โอ้โหโอ้โห
เดี๋ยวเจอ
ผมเปิดนึกว่าผมนึกว่าลำโพงจมน้ำไว้ก่อนเลย
โอ้โหนึกว่าเปิดในโอ่งเฮียแม่งเอาลำโพงวางในโอ่งอีกเนาะ โอ้โห มันจะมีคนรับกล่องตีอยู่ปะช่วงนี้ครับมีปะ เรื่อยๆ
ตอนนี้เหรอรับแค่35,000ปกติตอนนี้
โอ้ งอม
ไม่แข่งแล้วครับบอสตอนนี้
เดี๋ยวก็นี่ครับ
เกิด
พี่เธอพี่ผมขอหยิบรถแป๊บนึง
เดี๋ยวก็ย่อยหมดมั้งผมว่ารอต้องรอนะ
นี่มีแค่นี้เหรอเราอาเธอร์ทำไมเราน้อยจัง
เคยเยอะกว่านี้ด้วยครับตอนนี้
บางคนมันไม่มามันก็ไม่มาสักทีนะผมไม่เข้าใจเลย
ได้ครับ
เรื่องนะ
กูกับแคท
พวกเรามันมีคนติดคิวเลยพี่คิวมันเต็มร้อยพี่แจ็ค
ข้ออ้างนี้ใช้ไม่ได้น้องพี่บอกไปกี่รอบแล้วพี่บอกไปกี่รอบแล้วข้ออ้างนี้ใช้ไม่ได้
ตอนหลังนี้ต้องยัดถูกไหมพี่แจ็ค
ใช่พี่บอกไปกี่
เหมือนที่เธอทำแบบ
อ๋อ
คนมันชอบเล่นน้ำลายใส่คนไอ้เหี้ยเปียก เฮ้ยลูกลิงที่ไหนอะ
เอางี้
โชคบอกว่ายัดตั้งแต่1 ทุ่มแต่ตอนนี้ยังมาไม่ทัน
อ้าวใช่ครับ
ใช่ครับ
ตั้งใจยัดเปล่ามันไม่ตั้งใจยัดเหมือนตอนที่มันยัดอย่างนั้นอ่ะ
มันยัดแล้วก็มันขึ้นเจออะไรสักอย่าง
เอาเยอะเหรอพี่แจ็คเอาเยอะเหรอ
ตอนกระแทกอ่ะใช่ปะ
มาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อนแจ็ค
เฮ้ย โอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่มีสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับเฮ้ยแจ็คดูผมปั๊มหน้ามาเว้ยเพื่อน
ไหนเพื่อน
ผมไปศัลยกรรมมา500,000ดูดิหน้าโคตรเรียว
ไหนเพื่อน
มองดิหน้าข้างผมอ่ะ
โหเรียวจริงเพื่อน
จริง
คืออะไร
แล้วดูหน้าผมไงโปโลอะความต่างอะดู
คืออะไรพี่โอ้โห
เฮียโปโลนี่มีแก้มน้อยด้วยเฮีย
เกี่ยวอะไรครับผมพี่
อ่างแก้ม
เฮ้ยจริงจริงปรับมาโคตรยากอะเพื่อนจริงอ่ะเดี๋ยวดูอ่ะอันนี้ของอาเธอร์กับผมอะ เหมือนกัน
ก็จะต่างกันจริงครับปะ
หน้าผมอ้วนเลย
ต่าง
หน้าผมอ้วนเลย
หน้าพี่คิวเหมือนคนไม่ฉีดเลยละไม่ฉีดแต่
โอ้โห
คนกินน้ำอารมณ์น้ำอารมณ์เยอะพี่
แต่ไม่หน้าเฮียเจเที่ยงอ่ะเพื่อน
เดี๋ยวคุยแก๊งอะไรไหมคุยแก๊งอะไรไหมคุยแก๊งอะไรไหมเอาตรงนี้เลยนะเดี๋ยวเราไปบอกทุกคนละ
อ้าวพี่ทำไมหน้า
พี่คือพูดอะไรพี่เปียกเปียกวันเปียกเปียกวันเดี๋ยวพี่บอกอ่ะ
ไม่หลอกไอ้น้อง
ก็คือนั่นแหละได้บอกบอสด้วยเนาะจริงๆบางคนรู้ละก็คือกำลังคิดอยู่ครับว่าไอ้เรื่อง cap ครับบอสตอนนี้รู้จุดละแล้วก็
ครับผมบอส
ผมว่าควรจะ จก cap รวมไหมแบบว่าอย่างมุติพี่คามเงี้ยหลังจิวเวลรี่หลัง airdrop เงี้ยครับเรารวม สองทุ่มครึ่ง ถึง สามทุ่มกว่าๆหลัง airdrop เราก็ลงไปรวม ไปจก cap พร้อมกัน
ครับบอส
แล้วก็เอาให้พี่ยูเป็ดไปเก็บ
ครับบอส
แล้วก็เก็บแล้วก็เก็บแล้วก็แยกเก็บของด้วยนะอันนี้หมายถึง
มาคนนี้ผมล้างนี่มา
ปั่นผมเงิน
เอางี้ว่ะเอางี้คุยเวลาตายตัวไปเลยว่าจะเอากี่โมงบ้าง
ล้างหำให้มาวันนี้มาผมล้างหำให้
โอ้โห ไม่พี่คุยเวลาเลยว่าจะเอาแบบไหนบ้างจะได้เข้าใจทุกคนเดี๋ยวเผื่อบางคนไม่รู้
ก็คือตอนเนี้ยที่ผมคุยอาเธอร์กับเนี่ยหลายๆคนก็คืออ่ะเอาเป็นหลังจิวเวลรี่ทุกวันแล้วก็หลัง airdrop 3 ทุ่มทุกวันประมาณนี้ครับ
เฮ้ยสดชื่นว่ะไอ้เหี้ยล้างหน้าวันนี้โอ้โห
ต่อให้ไม่มีจิวเวลรี่หรือว่ามีจิวเวลรี่ก็คือต้องมาทุกคนนะ
ใช่คือ2 ทุ่มครึ่งคือต้องมารวมละกระลาดอย่างเงี้ยอ่ะฟิวมายืนรวมปุ๊บโอเครู้หน้าที่
จัดการเวลา
พี่คิวเห็นเขาบอกว่าพี่ตัวล้างหน้าไก่เลยพี่จริงปะพี่ชาย
ไม่ครับบอส
ก็จัดการเวลาตัวเองกันให้พร้อมอะว่าต้องเวลาไหนอะไม่ใช่แบบว่าใครมีข้ออ้างนะ
จริงไหมเปียกที่มึงชอบไอ้เนี่ย ล้างหน้าไก่อะนะจริงอะ
โอ้โห
ก็จะมีสองเวลานะจิวเวลรี่ก็คือจิวเวลรี่ละหลังจิวเวลรี่แล้วก็หลังธนาคาร3 ทุ่มแล้วก็หลังตี 1เพราะว่าสิ้นสุดหลังตี 1
ไม่แต่พูดถึงว่าถ้า เอาแค่สองเวลาไหมเพราะว่าตี 1พี่แบบว่า แบบบางคนจะไป
อ๋อพี่อยู่กับผู้หญิงใช่ไหมถูกไหม
ไม่ใช่ไม่ได้อะไรแต่ว่าบางคนน้องๆบางคนจะไปฟาร์ม
ไม่เกี่ยวดิพี่มันก็ต้องจัดการเวลาตัวเองดิเพราะเรา3 ทุ่มก็เป็นช่วงเวลานานอยู่นะพี่
โอ้แอคไม่หยุดเลยอะถือได้มีอะไรแอคไม่หยุดเลยเปียกเคลียร์หน่อยเปียกเคลียร์หน่อย
เราว่าไงอ่ะทุกคนว่าไงอย่างนี้ถ้าตี 1ถ้าหลังตี 1ด้วยโอเคไหม ไหวไหม
ก็เสียเวลาคนละ10 นาทีเองมันไม่น่ายาก
ไหวนะไหวหมดนะเพราะว่าผมชิลไงพี่ผมตลอดอ่ะ พี่
แล้วที่คนที่อยู่อ่ะเก็ตไหมคนที่อยู่อ่ะใครที่อยู่ก็
ผมว่ามันต้องอยู่กับทุกคนนะพี่ผมว่าเอาจริงคือใครจะไปก่อนไม่ได้เพราะสุดท้ายเวลาเราแยกกันคือต้องแยกหลังตี 1ดิเพราะเราคุยไปแล้วป้าก็บอกไปแล้วว่าเวลาเล่น airdrop กันก็คือหลังตี 1คนเลยแล้วก็จะทำอะไรก็ทำ
บางคนก็
แล้วก็ไอ้พวกตัวที่ไม่ฟังเนี่ยแล้วก็หลังจากนี้ผมด่าแล้วผมไม่สนละ
บางคนก็มารีเดียวบ้าง
ใครพี่ใหม่
โอ้โห โอ้โห
พี่แจ็คมาเวนี้ได้ไงเนี่ย
อะไรวะ
โอ้
ไม่ได้บอกไม่หมายถึง
เมื่อกี้
เขาบอกว่าบางคนมารีเดียวเขาบอกว่าบางคนเขามารีเดียวไง
บางคนไม่ฟังอ่ะ
คือแล้ว
พี่เนยบอกบางคนไม่ฟังแต่คนนี้บอกรีเดียว
กูพูดเฮียไม่ได้พูดไอ้สัตว์ ใครพูดมึงฟังใหม่ดิไอ้ เฮีย
คนมารีเดียวก็มีหัวใจอ่ะ
จริงครับพี่จริงครับ
ไม่เจ๊ไปไหนวะเพื่อนเจ๊ไอ้เจ๊ได้ดับอ่ะ
โอ้โห สองตัวนี้ไว้ก่อนเลย
ไว้ก่อนเลยอ่ะ
พี่ดาไม่เป็นไรพี่ตัวปัญหาวงไฟไว้ก่อน
ตัวนี้ชุบก็ไม่เป็นแทงก็ไม่เข้าไอ้เหี้ยโอ้โห
นั่นแหละก็อยากให้จัดการเวลาตัวเองนะจัดการเวลาตัวเองนะเพราะมันก็ไม่ได้นานแบบมันก็แป๊บเดียวจบแคปอ่ะ
2 ทุ่มครึ่ง 3 ทุ่มตี 1ถูกไหม
ใช่มันจะได้มีเวลาแก๊งไงคือ ตอนแรกอะทำไปแล้วพี่ต้าเขาบอกไปแล้วไงแต่ เหมือนช่วงนั้นเรากำลังดันอาวุธตัวเองกันอยู่ไงก็เลยแบบไม่มีเวลาไงแต่ตอนนี้คือเราชิลแล้วไงคือเราก็ดันของตัวเองกันอยู่เล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้ใครตายไอ้ควายไม่แดกข้าวไอ้โง่
จุง
พับจอตรงนี้พับจอใหม่
ก็เลยก็ตอนนี้คือเราก็ต้องจัดการเวลาตัวเองให้พร้อมนะคือไม่มีข้อกังขาไม่มีข้ออ้างนะว่าไม่พร้อมอ่ะ ไม่มาแบบติดนู่นติดนี่ไม่เอานะมึงแค่จัดการเวลาตัวเองให้พร้อมอ่ะ แล้วก็พรุ่งนี้อย่าลืมส่งของแก๊งนะของแก๊งใครไม่ส่งอ่ะมึงโดนนะเว้ยของแก๊งอะมึงอย่าลืมส่งมาด้วย
เปียกพี่ฝากเลยน้องชาย
แล้วที่พี่มาคืออะไรพี่
เดี๋ยวน้อง
อะไรพี่ฝากอะไรพี่
เจ๊ทำอะไร
ใครไม่ส่งแก๊งมึงโดนนะเพราะว่า
พรุ่งนี้ส่งของแก๊งนะครับอย่าลืม
อย่าอินดี้นะอย่าอินดี้ว่าส่งไม่ทันนะไอสัตว์เขาให้เวลาตั้งอาทิตย์หนึ่งถ้ามึงหาไม่ได้มึงอย่าอินดี้นะเว้ย
โอ้ตัวแคมป์มาละเดี๋ยวพามันไปเข้างานแป๊บนึงโหมาละ
เอาดิเอาดิเอาดิ
ไอ้เหี้ยแต่งตัวมาดแมนหุ่นบ้าดาราก็เอามือที่ชอบชอบ
โอ้โห
หรือพูดสิบอะไอ้เหี้ยกางเกงลีวายซื้อที่ไหนเนาะอาย